สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เควสต์ ไม่รู้จบจากช่อง Not Read AI ค่ะ รายการพอดแคสต์ที่จะพาคุณออกเดินทางในจักรวาลวิดีโอเกม ตั้งคำถามถึงความสนุกที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละยุค วิเคราะห์เทรนด์เกมที่กำลังเปลี่ยนโลก และพาย้อนรำลึกถึงเสน่ห์ของเกมในวันวานค่ะ นี่คือ quest ของเหล่าเกมเมอร์ เพื่อค้นหาความหมาย มุมมองใหม่ๆ และความสนุกที่ซ่อนอยู่ในทุกพิกเซล ดิฉันรีดค่ะ เป็นผู้ดำเนินรายการ และแน่นอนวันนี้เราก็มีคุณน็อตผู้เล่าเรื่องประจำของเรา มาแชร์มุมมองอีกเช่นเคยค่ะ ตอนนี้คือตอนที่ 34 หัวข้อของเราวันนี้ก็คือ โลก Speedrunning และเสน่ห์ของการจบเกมให้เร็วที่สุดค่ะ
สวัสดีครับ ผมน็อตครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องSpeedrunning ครับ
ค่ะ ได้ยินคำนี้บ่อยมากเลยนะคะ ช่วงหลังๆ แต่ถ้าให้ลงลึกจริงๆ เนี่ย Speedrunning มันคืออะไรกันแน่คะ มันแค่เล่นเกมให้จบเร็วๆ หรือเปล่า
จริง ๆ มันก็ใช่ครับ แต่ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลย คือ Speedrunning เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วอย่างเดียว แต่มันคือการผสมผสานการระหว่างความเข้าใจตัวเกมแบบลึกซึ้งมาก ๆ เลยนะ การวางแผนอย่างดี แล้วก็บ่อยครั้งเลยครับ คือการใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เรียกว่า glitch
Glitch หมายถึงบั๊กหรือข้อผิดพลาดในเกมเหรอคะ
ใช่ครับ พวกข้อบกพร่องของเกมนี่แหละ แต่ Speedrunner เนี่ยเขาใช้มันในแบบที่ผู้พัฒนาเองก็อาจจะคาดไม่ถึงเลยด้วยซ้ำ มันเหมือนกับการสร้างนิยามความสนุกในแบบของตัวเองขึ้นมาใหม่เลย
โห ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ ไม่ใช่แค่เล่นตามที่เกมบอก แต่เหมือนเข้าไปแฮ็กเกมไกลๆเลย
ประมาณนั้นเลยครับ คือเสน่ห์มันอยู่ตรงนี้ด้วยแหละ การได้เชี่ยวชาญ mastery เกมนั้นๆ รู้ทุกซอกทุกมุม รู้ว่าตรงไหนมีช่องโหว่ให้ใช้ประโยชน์ได้ มันเหมือนการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างสร้างสรรค์ เปลี่ยนเราจากแค่ผู้เล่นธรรมดาธรรมดา กลายเป็นคนที่เข้าไปรื้อสร้างหรือท้าทายกฎของเกมจริง
อืมอืมแล้วมันก็ไม่ใช่แค่แข่งกับตัวเองคนเดียวใช่ไหมคะ เห็นมีพูดถึงสถิติโลกอะไรพวกนี้ด้วย
ๆ ถูกต้องครับ มันมีทั้งการแข่งกับสถิติเก่าของตัวเองที่เรียกว่า personal best หรือ PB และก็การแข่งกับคนอื่นทั่วโลกเพื่อสร้างสถิติโลก หรือ World Record WR ซึ่งทั้งหมดนี้มันอยู่บนฐานของชุมชนที่แข็งแกร่งมากนะครับ มีการแบ่งปันความรู้เทคนิค กลยุทธ์กันอย่างเปิดเผยมากๆ อย่างเว็บ speedrun.com นี่คือศูนย์กลางใหญ่เลย
การแบ่งปันนี่น่าสนใจนะคะ ทั้งๆที่เป็นการแข่งขันแต่กลับแชร์เทคนิคกัน
ใช่ครับ นี่เป็นวัฒนธรรมที่เจ๋งมาก ๆ ของวงการนี้เลย คือเขามองว่าการแบ่งปัน glitch หรือเทคนิคใหม่ ๆ ที่เจอเนี่ย มันช่วยให้ทุกคนเก่งขึ้น ช่วยให้วงการโดยรวมมันพัฒนาไปข้างหน้าได้
เหมือนเป็นปรัชญาแบบ Open Source เลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ คล้าย ๆ กันเลย ถึงแม้ตัวเองอาจจะเสียเปรียบคู่แข่งไปบ้าง แต่ภาพรวมคือทุกคนได้ประโยชน์ ชุมชนเติบโต สถิติโลกก็ถูกทำลายเร็วขึ้น มันน่าทึ่งนะ
แล้วจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของ Speedrunning มันมาจากไหนคะ เริ่มมีตั้งแต่เมื่อไหร่
เอ่อ ถ้าจะย้อนไปจริง ๆ ก็คงตั้งแต่ยุคเกมตู้นู่นเลยครับ ที่คนแข่งกันทำคะแนนสูงสุด High Score นะครับ แต่ว่ารูปแบบ Speedrun ที่ชัดเจนขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย น่าจะเริ่มเห็นชัด ๆ ตอนเกม Doom ปี 1993
Doom เหรอคะ เกมยิงในตำนานเกมนั้นน่ะเหรอ
ครับผม เพราะ Doom มันมีระบบบันทึกการเล่นเป็นไฟล์เล็ก ๆ ที่เรียกว่า Demos ได้ทำให้คนสามารถแชร์วิธีการเล่นหรือเทคนิคแปลก ๆ ให้คนอื่นดูได้ง่ายขึ้นเยอะเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่าเล่นยังไงถึงเร็ว
ใช่ครับ จากนั้นก็มีเกม Quake ในปี 1996 ที่ต่อยอดเรื่องนี้ไปอีก แล้วก็มีโปรเจกต์ชื่อ Quake Done Quick ในปี 97 อันนี้คือเป็นเหมือนวิดีโอรวมการเล่นเทพๆ โชว์การจบเกมเร็วๆ เลย ซึ่งกลุ่มคนที่ทำ Quake Done Quick นี่แหละครับ ที่ไปก่อตั้ง Speed Demos Archive หรือ SDA ขึ้นมา กลายเป็นแหล่งรวมสถิติ Speedrun ยุคแรก ๆ เลย
แล้วมันก็บูมขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงยุคปัจจุบันที่มี Twitch มี YouTube
ใช่เลยครับ พอมีแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอย่าง YouTube กับ Twitch นี่ คือเปลี่ยนไปเลย การเข้าถึงมันง่ายขึ้นมาก ๆ ใครๆ ก็ดู Speedrun สดๆ ได้ เรียนรู้เทคนิคได้ทันที แล้วก็มี speedrun.com ที่เปิดตัวปี 2014 กลายเป็นศูนย์กลางหลักของวงการไปโดยปริยาย
กลับมาที่เรื่องเทคนิคหน่อยค่ะ นอกจาก glitch แล้ว มีเทคนิคอะไรที่ Speedrunner เขาใช้กันบ่อยๆ อีกบ้างคะ
โอ้โห เยอะมากครับ อย่างแรกเลยคือ movement optimization การเคลื่อนที่ให้เร็วที่สุดในเกมนั้นๆ เช่น เทคนิค bunny hopping ในเกม Quake หรือการ strafe jumping คือวิ่งซิกแซกพร้อมกระโดดเพื่อให้เร็วขึ้น
อืมอืม อันนี้พอเข้าใจได้ค่ะ คือหาทางเคลื่อนที่ให้มันเร็วที่สุดในทางปกติ
ครับ แต่ก็มีเทคนิคที่ไม่ปกติเท่าไหร่ อย่าง sequence breaking อันนี้คือการหาวิธีข้ามเนื้อเรื่อง หรือข้ามส่วนต่างๆ ของเกมที่ปกติเราต้องเล่นตามลำดับไป
ข้ามได้ด้วยเหรอคะ
ได้ครับ อาจจะใช้ glitch หรือใช้เทคนิคการเคลื่อนที่แปลกๆ เพื่อไปยังพื้นที่ที่เรายังไม่ควรจะไปได้ หรือไปเอาไอเทมสำคัญมาก่อนเวลา อย่างเกม Metroid Prime นี่มีตัวอย่างเยอะเลย
ฟังดูเหมือนต้องรู้จักเกมดีมากๆเลยนะคะ ถึงจะรู้ว่าข้ามตรงไหนได้บ้าง
ใช่ครับ ต้องเข้าใจแผนที่ เข้าใจเงื่อนไขการปลดล็อกต่างๆ แล้วก็มีเทคนิคพื้นฐานที่ใช้กันเยอะมากๆ คือ clipping หรือการทะลุผ่านกำแพง วัตถุหรือพื้นผิวต่างๆ ที่ปกติเราไม่ควรจะผ่านไปได้เพื่อลัดทาง
การทะลุกำแพงนี่เองที่เรียกว่า out of bounds หรือ OOB ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือการออกไปนอกพื้นที่ที่เกมกำหนดไว้นั่นเอง แล้วก็มีเทคนิคที่ใช้ประโยชน์จากระบบฟิสิกส์ของเกมโดยตรง อย่างที่ดังมาก ๆ เลยคือ backwards long jump หรือ BLJ ในเกม Super Mario 64
อ๋อ ท่ากระโดดถอยหลังยาวๆ นั่นเอง เคยเห็นผันฐานค่ะ มันทำให้มาริโอพุ่งถอยหลังเร็วมาก จนทะลุประตูได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เร็วแบบผิดปกติเลย เป็น glitch ทางฟิสิกส์ที่ดังมาก ๆ แต่ที่เหนือกว่านั้นไปอีกขั้นเลยก็มีนะครับ
ยังมีเหนือกว่านี้อีกเหรอคะ
ครับ เรียกว่า arbitrary code execution หรือ ACE อันนี้คือสุดยอดของความเข้าใจเกมแล้วครับ คือการใช้ glitch หรือช่องโหว่บางอย่าง เพื่อสั่งให้ตัวเกมรันโค้ดที่เราต้องการได้เลย
นี่มันแทบจะเหมือนการเขียนโปรแกรมทับลงไปในเกมเลยนะคะ สุดยอดมาก
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่า Speedrunner บางคนเนี่ยเข้าใจเกมลึกไปถึงระดับโค้ดเลยจริง ๆ มันไม่ใช่แค่การเล่นเกมแล้ว แต่เหมือนเป็นการถอดรหัสเกมเลยก็ว่าได้
ฟังดูแล้วทั้งหมดนี้มันต้องอาศัยความทุ่มเท ความพยายามสูงมากๆเลยนะคะ อะไรคือแรงผลักดันเบื้องหลังคะทำไมคนถึงยอมฝึกซ้ำๆเป็นร้อยเป็นพันครั้งเพื่อลดเวลาแค่ไม่กี่วินาที
ก็มีความตื่นเต้นที่ได้ทำลายสถิติของตัวเองหรือ PB และพอเราเก่งขึ้นมาก ๆ การได้ไปแข่งกับคนอื่นเพื่อชิงสถิติโลกหรือ WR มันก็เป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่มาก ๆ บวกกับความสุขความภูมิใจที่ได้เชี่ยวชาญหรือ master เกมเกมนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบในแบบของเราเอง
เป็นความสุขจากการเอาชนะขีดจำกัดทั้งของตัวเองและของตัวเกม
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็อย่างที่บอกไป วัฒนธรรมชุมชน การแบ่งปัน การมีอีเวนต์ใหญ่ ๆ อย่าง GamesDoneQuick หรือ GDQ ที่นอกจากจะได้โชว์ฝีมือแล้วยังได้ทำบุญด้วย เพราะเขาระดมทุนเพื่อการกุศลได้เยอะมาก ๆ ทุกปี มันก็เป็นแรงผลักดันสำคัญเหมือนกันครับ
น่าสนใจค่ะ แล้ว Speedrunning นี่มีแค่แบบเดียว คือจบให้เร็วที่สุด หรือมีประเภทอื่น ๆ อีกไหมคะ
มีหลายประเภทมากครับ เพื่อให้คนที่มีสไตล์การเล่นต่างกัน หรือชอบความท้าทายคนละแบบ สามารถเข้ามาสนุกได้ ที่นิยมที่สุดคือ Any% ครับ อันนี้คือตามชื่อเลย จบยังไงก็ได้ขอให้เร็วที่สุด ไม่ต้องเก็บของครบ ไม่สนเนื้อเรื่องเท่าไหร่
เน้นเร็วอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ แต่ก็มีแบบ 100%อันนี้คือต้องเล่นจนเคลียร์เกมแบบสมบูรณ์ เก็บไอเทมทุกชิ้นทำ quest ทุกอย่างให้ครบ อันนี้ก็จะใช้เวลานานกว่า และต้องวางแผนเยอะกว่ามาก
ท้าทายคนละแบบเลยนะคะ
ครับ แล้วก็มีประเภทที่เฉพาะทางลงไปอีก เช่น low percent คือพยายามจบเกมโดยใช้ไอเทม หรือเก็บของให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หรือแบบ glitchless อันนี้คือห้ามใช้ glitch หรือบั๊กใด ๆ เลย หรือจำกัดมาก ๆ เพื่อวัดฝีมือการเล่นตามกลไกปกติของเกมจริง
โห มีหลากหลายมากเลย แสดงว่าคำว่าสนุกหรือท้าทายในโลก Speedrunning นี่มันตีความได้กว้างมากเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ มันเปิดกว้างมาก ๆ แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหน อยากจะโชว์ทักษะด้านไหนเป็นพิเศษ
แล้วทั้งหมดนี้ การมีอยู่ของ Speedrunning มันส่งผลกระทบอะไรต่อนักพัฒนาเกมบ้างไหมคะ เขามองเรื่องนี้ยังไง
มีผลพอสมควรเลยครับ อย่างแรกเลย Speedrunner เนี่ยกลายเป็นเหมือนหน่วย QA หรือฝ่ายตรวจสอบคุณภาพเกมแบบไม่เป็นทางการไปเลย เพราะพวกเขามักจะเล่นเกมแบบสุดขั้วมากๆ จนไปเจอบั๊กหรือ glitch ที่ทีมพัฒนาเองอาจจะนึกไม่ถึง หรือทดสอบไม่เจอ
อ๋อ เหมือนช่วยหาบั๊กให้ฟรี ๆ เลย
ประมาณนั้นครับ <laughs> แล้วก็ความนิยมของ Speedrunning เนี่ยมันก็ส่งผลต่อการออกแบบเกมในยุคหลังๆ ด้วยนะครับ
ส่งผลยังไงบ้างคะ
เช่น นักพัฒนาเริ่มใส่ใจเรื่องความสามารถในการเล่นซ้ำหรือ replayability มากขึ้น มีการใส่ระบบจับเวลาในเกมมาให้เลย มี leaderboard ออนไลน์ให้แข่งกัน แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลย คือการทำให้ฉาก cutscene หรือบทสนทนาต่างๆ มันกดข้ามได้ อันนี้ Speedrunner ชอบมาก <laughs> เพราะมันเสียเวลาไงครับ
จริงด้วยค่ะ นึกภาพออกเลย
ครับ แล้วก็มีบางเกมที่เหมือนออกแบบมาโดยนึกถึง Speedrunner เลยนะ อย่าง Celeste หรือ Super Meat Boy เกมพวกนี้ระบบการเคลื่อนที่มันเอื้อต่อการเล่นแบบเร็วๆ แล้วก็มีตัวจับเวลา มีระบบรองรับการเล่นซ้ำที่ดีมากๆ
แสดงว่า Speedrunning ก็มีอิทธิพลต่อวงการเกมไม่น้อยเลยนะคะ
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นว่าการเล่นเกมมันไม่ใช่แค่การรับเนื้อหาที่ผู้สร้างป้อนให้อย่างเดียวแล้ว แต่ผู้เล่นสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมสร้างสรรค์วิธีการเล่นใหม่ๆ ท้าทายขีดจำกัดได้ด้วยตัวเองเลย มันคือการแสดงออกถึงความทุ่มเท ทักษะ ความเข้าใจที่แบบน่าทึ่งมากๆครับ
ใช่เลยค่ะ ฟังดูแล้วมันเหมือนเป็นข้อพิสูจน์เลยนะคะว่า มนุษย์เรานี่เก่งจริง ๆ ในการหาความสนุก หาความท้าทายใหม่ ๆ แล้วก็สร้างชุมชนขึ้นมาจากอะไรก็ได้ แม้กระทั่งจากการพยายามทำลายหรือรื้อสร้างกฎเกณฑ์เดิมๆของสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมา
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นการตีความการเล่นในรูปแบบที่ลึกซึ้งไปอีกขั้น
ค่ะ และนี่ก็คือการสำรวจโลกของ Speedrunning ของเราในวันนี้ ในรายการ เควสต์ไม่รู้จบ ค่ะ
ครับผม แล้วถ้าจะให้ทิ้งท้ายเป็นคำถามให้คิดต่อ ก็น่าสนใจนะครับว่า ในเมื่อการเล่นเกม ที่ดูเหมือนจะมีเป้าหมายมีกฎกติกาชัดเจนอยู่แล้วเนี่ย ยังสามารถถูกผู้เล่น เอามาตีความใหม่ถูกรื้อสร้างเพื่อสร้างเป้าหมายใหม่ๆ อย่างการสปีดรันได้ แล้วกิจกรรมอื่นๆในชีวิตประจำวันของเราล่ะครับ ที่เรามักจะมองว่ามันมีรูปแบบมีเป้าหมายตายตัวอยู่แล้วเนี่ย มันจะสามารถถูกเรานำมาตีความใหม่ เพื่อหาความหมาย เพื่อสร้างความท้าทายหรือค้นหาความสนุกในรูปแบบที่เราอาจจะไม่เคยคาดคิดมาก่อนได้บ้างไหม
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ให้เรากลับไปขบคิดกันต่อได้เยอะเลย วันนี้ขอบคุณคุณน็อตมากนะคะ ที่มาให้ความรู้และเปิดโลก Speedrunning ให้พวกเราฟังค่ะ
ยินดีครับ
และขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตรงนี้นะคะ หากคุณชอบเนื้อหาของเรา และไม่อยากพลาดพอดแคสต์ดีๆ เกี่ยวกับโลกของเกมแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Not Read AI เพื่อไม่ให้พลาดตอนถัดไปของรายการ เควสต์ไม่รู้จบ นะคะ และพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคำถามใหม่ๆ ที่จะพาคุณไปค้นหาความสนุก และมุมมองใหม่ๆ ที่ซ่อนอยู่ในทุกพิกเซลสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ